ครับเอาสวัสดีพ่อแม่ FC เราอิงสาวน้อยเพชรแพงครับหลังจาก เจิมเสร็จนะหลวงปู่ก็รดน้ำมนต์นะครับเนาะเอารดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์นะครับเฮงๆปังๆนะครับแคล้วคลาดปลอดภัย รวยรวยครับเอา ครับ ป้ายแดงป้ายแดงป้ายแดง เป็นแนวทางในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับเนาะเอาใช้วิจารณญาณในการดูในการชมนะครับเนาะฝากไว้ด้วยช่อง ทรง ชาแนลนะครับเนาะ หาแนวทางให้ทุกท่านได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับเนาะ
โชคมีลาภ โชคจะได้รถเลย ได้รถก็ถือว่ามีโชคมีลาภใหญ่
คืนจะถึงเลย
ตอนนี้เอามาไม่ได้
หลวงปู่ผูก ได้มงคลนะครับได้มงคลให้กับญาติโยมครับ โอ้ครับ
ได้ยังไม่ทันพ่อ50,000เลย
เรื่องลงทุนระยะยาว เดี๋ยว ไม่เสียไปไหนหายไปไหนแหละแล้วค่อย ได้ไปเรื่อยได้ไปเรื่อยที่นี่ก็จะได้เพิ่มไปเรื่อยๆแหละที่นี่ เพราะว่าเขาทำได้สองครั้งในได้บัตรนี่ เขาก็จะทำ
เองแบบว่าลงทุนทีเดียวเนี่ย
ทีนี้ทำมันก็ทำแบบรดน้ำได้อะไรได้ก็สองครั้ง ทำได้ปีละสองครั้งพุ่นเลยเพิ่นเอา ครับเอา เดี๋ยวช่วง9 โมงกว่าๆก็จะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่พร้อมกันเนาะครับเนาะครับ ฝากพ่อพ่อแม่ FC นะครับทั่วทุกภาคนะครับเป็นยังไงเนาะคือเงียบๆไปทาง ฝั่งภาคตรงภาคใต้ ภาคเหนือ
ประเทศ
เมื่อคืนนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงลาวอุ๋งอิงนะครับแสดงอยู่ที่ กุดจับอุดรนะครับเนาะคนนะครับเนาะอายะและพี่น้องก็งานฟรีเนาะเจ้าภาพใจดีนะครับเนาะ วันนี้ก็มาที่
ยาทิฟฟี่วันเดียวนอนก็หายแล้วนี่
บรบือสารคามนะครับเนาะ
ผมบอกไม่ต้องกินหรอกทิฟฟี่เอายาหมอไป
โกสุมพิสัย สารคามสารคาม ครับวันนี้นะครับเนาะ ใกล้ถิ่น
หมอเมงยาดีเนาะ
<laughs> มาแสดงใกล้ถิ่น สำนักงานนะครับเนาะสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ไปถามเขาหมอเมงไปไอ้ท้องไอ้เตี้ยน้อยน่ะ
ตอนนี้ก็ คายอ้ออย่าลืมนะครับลาวหญิงก็เข้าห้องอัดเมื่อวานนี้เนาะ บอสโจ นะครับดูแลควบคุมนะครับ เข้าห้องอัด คายอ้อคายอ้อนะครับเนาะ17 มิถุนาบอกหรือมิถุนาหรือกรกฎาเนี่ยเนาะ17จำได้โอ้จำได้แม่นแท้ตัวเลขนี่ <laughs> เปลี่ยนจาก28 สิงหามาเป็น17ครับย่นมาได้เร็วขึ้นนะครับเนาะทุกโรงภาพยนตร์นะครับเนาะคายอ้อคายอ้อ อย่าลืม
คนก็เป็นแพทย์เหมือนหมอปู
ต้องบอกว่าคายอ้อพันล้านว่าซั่น
วันนี้3 โมงกับฉันเพื่อจะถ่ายเพราะว่าลุงเตาที่มีเรื่องเดินทาง เดี๋ยว11 โมงเลย
อย่าดึงเวลาเด้อว่าเตียวดึงกู
ต้องเดินทางไม่อยากขับรถเร็วนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
ครับเอางั้น ผู้ใหญ่เอารถมาเจิมเนี่ยผู้ใหญ่นะครับเนาะ
จันมาเลยเดี๋ยววันอาทิตย์ถูกกับเรา ไปกรุงเทพก็บอกได้ไปเพื่อนไปเอาตังค์
เดี๋ยวจะมาเกมนะคะ
ไปรับเงินอยู่กรุงเทพก็บอกได้จะไปเพื่อน
เอา เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
ไปเพื่อนไปเอาตังค์กรุงเทพเลย
รถป้ายแดงมาเจิมแล้วหลวงปู่เจิมแล้วนะครับมูลให้แล้วเรียบร้อยครับเอา ฝากพ่อพ่อแม่ซี ครับนำไปเป็นแนวทางนะครับเด้อเอา เสียงโชคเสียงดวง ญาติโยมมาทางไหนน้อยเนาะ
3 โมงถึง3 โมงเลย
รุ่นนี้น่าจะอยู่ประมาณ700,000
อันนี้มาเลย
600,000 กว่ามันสด
นะ
600,000 กว่า 700,000 กว่าเลย
แก๊ปยังไม่ใช่
ครับ
สี่ประตู
ใช่มันเป็นเอก พีรันเนอร์ครับ
แก๊ป
พีรันเนอร์ซูเปอร์
ไป
อ้าวเรียบแล้วเรียบร้อยครับ
ใหญ่กว่าที่ว่ารู้ปูนะลูกปูเนาะ
เอามีญาติโยมมาอีก
ว่าทางไม่เปียบ้าน
หนึ่งคันรถหนึ่งคันรถเอาจะมากราบหลวงปู่นะครับเนาะ
ผู้ใหญ่เลยครับผมมาหาหลวงปู่ ก็มาหาหลวงปู่
2:30แล้ว
2 โมงเกือบ40เลย
บ้วนหนาด้วยพระอาจารย์อ้วน
2 โมง 34 2 โมง 36
เป็นตัวเทระอยู่ยังได้เป็นผู้ใหญ่ ขนาดเขาขุดอย่างนี้นี่
อย่าลืมเอายาให้หลวงปู่ฉันก็เด้อ
ฉันแล้วฉันแล้ว
โอ้ฉันแล้ว
ฉันแล้วเออ
โอเคโอเค
3 โมงกับฉันนิมนต์ฉันเลยพวกฉันที่เดินทาง พวกฉันที่ไป
นั่นเลยเนาะ
ไปเผาพระ เดินทาง
หายหิวหายอยากอะไรแล้วโอ้ เดี๋ยว รออีกนาทีกว่าๆครบจบคลิปแล้วเนี่ย ปวดฟันพี่น้องเอ้ย สนุกสนานแต่เมื่อคืน <laughs>
ไปยังเขา
จะถอนก็เสียดาย ยังปวดอยู่หมอคงไม่ถอนให้
นี่เห็นหัวไป
โอ้ย แหงฟันเหลือหน่อยแหงมาปวดอีกเนาะเพราะว่าอยู่
แล้ววันที่วันจันทร์หรืออังคารหรือจะทีมงานม่อนเขาจะมาไหวหลวงปู่ทีมงานมากัน วันที่18เดี๋ยวผมจะมา
แกคิดทำไม
เขาอยากมาวันมันคุณเขาอยากมา เขาจะ มากินหลวงปู่เหลือไม่ก็ปี
ไม่ต้อง ใส่ประพงแล้วก็แล้ว
แต่ก็คงเนาะ
เขา ศึกษาวันเราจะ
ใส่ประพงแล้วก็แล้ว
หลวงปู่สลายไว้ เราทำศาลาทำอะไรกันเนี่ยพระก็ลงเลือกตั้ง พระที่
โอ้ญาติโยมเข้ามาขนถ้วยขน ชามขนงานเขามีงานอะไรหรอวะนู่นน่ะ อะไรเขามากราบหลวงปู่ มาขนถ้วยขนชาม
วันสจสจตะปูสจบางที
ครับเอาสำหรับคลิปนี้แล้วนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยเด้อครับเด้อครับ